ใช่ตั้งแต่เลี้ยงหลานมาเนี่ยบ้าจงบ้าจี้หายไปหมดเลยเนาะ ยาย
ยายก่อนซุกเอ
โอ๊้ยยายเลี้ยงหลานนี่
สุว่า
ยายเอ้ย
เอ้ยยายเอ้ย
เลี้ยง
เนี่ยยังมาไหมยายแล้วก่อนมาไหมอ่ะเออ เอ้ยยายก่อนซุกมาสิว่าเพิ่งโอ้เอ็งาม
ยายเปลี่ยนนิสัยจากเลี้ยงหลาน จากคนบ้าจี้เป็นคนเลี้ยงหลานแล้วเนี่ย <laughs> ยาย
ยายกับเอ๊ะพ่อคิดว่าไง โอ้คือ
นวล
ก่อนซุกมาไม่ได้แล้วอือ
<laughs> ยายเลี้ยงหลาน
พวก
ยายมีความสุขไหมเลี้ยงหลานนะ
ว่าเอ๊ยยังวางความสุขมากเลยแต่ไง
ตอนนี้ยายกำลังเลี้ยงหลานอยู่นะคะ จากคนบ้าจี้เป็นคนเลี้ยงหลานแล้ว
คือพวกองงรุกอนขนา ตะโกนตุแน่ไอ้รุกกอบบึนกันสุกแน่คือ
นี่ นะ
เอ๊ะไอ้นึงตำอาแน่นะ
เกือบ ยาย ยายเกือบตีหลานตัวเองแล้วนึกว่า นึกว่าเลิกบ้าจี้แล้ว
เออเออครับ
อ่า สวัสดีค่ะก่อนยาย
พวกอันนี้ค่ะกันสุกโอ้ เอ๊ะ
ยายก็สวัสดีเขาอะ ยายสวัสดีเขาก่อน
ยายนี่ ก็ดูเบ้ ก็สมเพอกันสุกมาไม่ละละมามากันสุกกันอีเสา เฮ้ยหัวหันเลย
<laughs> ยายบอกหัวอาหาร ยายไม่ได้
ยายกันสุกตำเอ๊ะอีเบ้อไอ้นังตำโอ้
นะ <laughs> ยาย ยาย ยายเกือบตีลูกหลานเอายายเลิกบาจี้ได้แล้วเลี้ยงหลานแล้ว
ยายก็มาเลิกมาได้ที่ได้แล้วเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงลงเล่นโอ้
เดี๋ยวก็
ยายจะก็อีสมเพอ
แล้วยายถ้าบางยังบ้าจี้อย่างนี้เลี้ยงหลานได้ยังไงเนี่ย
ยายทำอะไร ก็ก็ได้หันบ่นะนะนะก็เลี้ยงกันก็เลอะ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 
เออเหรอ กิ้วกิ้ว
เสียเก่ากิ้วกิ้วเอ๊ะ
แทนทะเลนแทนแทน
แต่
แทนทะเลนแทนแทน
แน่
แทนทะเลนแทนแทนยาย
เนี่ย
ร้องเพลงให้หลานฟัง
ตรง
หนึ่ง เออเอ้ยแทนทะเลนแทนแทน
เนี่ย อันนี้ไอ้หนึ่ง
แทนทะเลนแทนแทน
ฉันเอ๊ะสมเพอ
แทนทะเลนแทนแทน กุ๊กกุ๊
เสียบ้างไอ้เสียกูกูเลยโอ้
เอ้ยเอ้ยดูหลานเขา
ไปก็บองเลี้ยงหลานกันในสุกหลานไม่แล้วแล้วอือโอ้เอ้ย
เลี้ยงหลานหลาน ยาย
ยาย
นี่หันหน้ามาสิ
เออก็
เลิกบ้าจี้หรือยังเนี่ย เลี้ยงหลานวันหลังถ้าคนเขาไป
แกไม่ไม่ว่าโอ้ไม่
ถ้าคนเขาไปจี้อุ้มหลานน่ะตกเลยนะนี่
ไอ้อันนี้ตุกใจกันในสุก เนาะเยอะเยอะเยอะยังยังยังโอ้
อะเจ้ย
เดี๋ยวจุ่มเอาแย่หนูมามัดละ ไว้เออไปเกอกันนะนะเออกันบอง
โอ้หลานหันหน้าหนีเลยบ่เจอยายบ้าจี้นะ
เยอะเยอะเยอะยายบาจี
เจอยายบ้าจี้หลานหันหน้าหนีเลยเบื่อ
หลานนี้เลยเนาะหลาน เนาะ แน่หนึ่งรู้
กรุกรู
จะกลูกลูโอ้
ยาย
เยอะ
วันนี้ไปตลาดไหม
ไปเออ
ไปขุดปู
ครูปัดไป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 โอ้
ไปไหมขุดปูอ่ะ
ไป
ใครดูหลาน
หลานอยู่คนเดียวโอ้
โอ้ปล่อยหลานอยู่คนเดียวเลยนี่เอง
นี่เนาะเนี่ยเนาะ
เองระวังเด้อ
เอ๊ะก็เพอไม่เสียนก็จัดกระโดดนะไว้ไอ้หัวอาหารโอ้
เอาหัว ยายจะเอาหัวอาหารให้หลานกินแต่แล้วตอนเนี้ย
แล้วหัวอาหารกินไหมไหมโอ้ เราไม่มารักกันแล้ว เว้ยกุมเปอ
ยาย ไปไปขุดปูเดี๋ยวจะดูหลานเอง
อังไงไอ้กู แน่ดูไม่ ใช่รู้สึก
ไปไปขุดปูเดี๋ยวจะดูหลานเองยาย
ไป ไป
ยาย
ไปเออ
ไปไหม
ไปไหม
ไปไหมเรซซิ่ง ยายสวัสดีก่อน
ได้สวัสดีค่ะ
เออ ยายสวัสดีหลานนะ